สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ วันนี้มาประเดิมของใหม่ครับ หนึ่งเดียวในจังหวัดชัยนาทครับ SDLG ครับ อี หกสองศูนย์ห้า เอฟ ครับ บุ้งกีอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง คิว นะครับ roller เจ็ดตัวครับ carrier สองครับ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ ออกมานานแล้วครับ แต่เพิ่งจะเอามาใช้งานนะครับ มาแทน เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้า ซี นะครับ คันนั้นไปงานลอกคลองครับที่พิษณุโลกครับ เลยเอารถใหม่ออกมาประเดิมงานบ่อครับ SDLG ตัวนี้นำเข้ามาจาก จีนนะครับ หรือในแบรนด์ของบริษัทอีตันไทยนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ของบริษัทอีตันไทย ที่ขายควบคู่กับ วอลโว่นะครับ SDLG ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ดอยนะครับ เครื่องยนต์หกสูบสี่จังหวะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแรงม้าครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ครับ บุ้งกีใหญ่ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับ boom arm เสริมแผ่นเหล็กพิเศษไม่มีลายไปหัวแยกมาให้นะฮะ ใหม่มากๆครับ เปิดตัวในบ่อเลยครับ มาทำงานได้ มาทำประจำบ่อนี้ได้สองวันแล้วครับ สีก็สวยดีนะครับ สีอ่อนกว่าวอลโว่หน่อยนึงแต่ว่าเหลืองทั้งคันครับ ทรงหัวเก๋งคล้ายๆกับวอลโว่ครับ อี หกสองศูนย์ห้า นะครับ สองศูนย์ห้า เอฟ นะครับ เครื่องยนต์หกสูบทำงานคู่กับปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ นี่เร่งไม่สุดนะครับเร่งแค่แค่ห้านะครับ โดยโดยรวมสวยนะครับรูปทรงองค์เอวเขาครับ roller เจ็ดตัวครับ ไม่มีการล้อนำนะครับ มีสติกเกอร์ตัว ลูกศรชี้ไปข้างหน้านะครับคือเดินหน้านะครับ ไม่มีกล้องมองหลังครับท่อไอเสียทรงสูงครับทรงเดียวกับวอลโว่ครับแต่เป็นเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ เปลี่ยนมาใช้เครื่องดอยครับ เครื่องดอยนี่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดอยู่แล้วครับเพราะใช้กัน ในตระกูลของรถคีบนะครับ เสร็จแล้วครับเต็มไปแล้วครับ โอ้โหบุ้งกียังใหญ่ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับ เสียงปั๊มสูบฉีดดีจังเลยครับรถใหม่ครับ นี่ไม่ถึงพันชั่วโมงแล้วครับ นี่น่าจะประมาณ ต้องดูหน้าหน้าบัตรนะครับว่ากี่ชั่วโมงครับ โอ้ใหม่มากๆครับ ใหม่สำหรับช่องผมด้วยครับ ผมจ้องมานานแล้วครับว่าเขาจะเอามาทำงานเมื่อไหร่นะครับ ผมโทรหาโชเฟอร์คนของ คนเก่านะครับพี่ปูครับ คนที่ขับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับเขาบอกว่าเอามาประจำการในบ่อแล้ว ผมก็เลยมาเลยนะครับ รถมีน้อยครับมีสิบล้อคันเดียวครับ อืม นี่ครับเครื่องยนต์ของ SDLG ครับ เครื่องดอยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแรงม้าครับ เครื่องยนต์หกสูบนะครับ หกสูบสี่จังหวะครับ จะไม่ใช้เครื่องยนต์ของ Volvo นะครับใช้เครื่องยนต์ของดอย ดอยคือบริษัท ผลิตเครื่องยนต์เกี่ยวกับพวกรถคีบนะครับ แล้วก็มาใส่กับ รถขุดยี่ห้อนี้ครับ แบรนด์เดียวกันกับ Volvo นะครับ ชุดสวิงแพโปะครับ โอ้โหใหญ่ครับ พื้นที่กว้างมากครับ service ได้ง่ายครับ สวิงแพโปะนะครับ ช่วงล่างมีหู หูลากนะครับ นี่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ อี หกสองศูนย์ห้า เอฟ นะครับ อ๋อตัวนี้ล็อกครับฝั่งปั๊มล็อกนะครับ สัมผัสดินได้สองวันนี้ครับ มาแทนคัน เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับ โครงสร้างแข็งแรงครับ แบรนด์เดียวกันกับ Volvo ครับ โดยรวมสวยครับ